สวัสดีครับคลิปนี้พามารับชมบรรยากาศงานฉาบปูนครับ เราฉาบปูนหน้า ใหญ่แล้วนะครับเป็นผนังห้องนอนนะครับผนังห้องนอน2ห้องนะครับที่ติดกันนะครับด้านในเราฉาบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพามารับชม งานฉาบปูนครับว่าทีมงานฉาบไปถึงหน้าไหนแล้วนะครับเจอไปเลยครับ ด้านของหนุ่มเข้มครับก็ ทำการใช้ไม้กวาดกวาดแล้วนะครับปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้านี้ปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ก็ กำลัง ไล่ตัวเม็ดทรายออกนะครับ มาดูผิวครับ ผิว ผนังของเราที่เราฉาบนะครับ ก็ มันเป็นปูนสดนะครับนี่ ก็จะเรียบประมาณนี้นะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศ งานฉาบปูนครับ ช่วงนี้ก็ฝ้าเพดานเราก็อยู่ประมาณโซนนี้นะครับ จากอาเสลงมานะครับก็ประมาณ30เซนก็ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องได้แนว นะครับได้แนวได้ฉากกันไปครับพอ เวลาช่าง มิเนียมนะครับใส่ฉากไปมันก็จะไม่มีรูเว้านะครับ ด้านนู้นกำลังปั่นหน้าเรียบอยู่นะครับด้านนู้นนะครับ นี่ช่างเข้มก็กำลัง กวาดนะครับกวาดพวกเม็ดทรายนะครับจะเป็นเม็ดทรายเล็กๆนะครับ พวกเม็ดทรายเล็กๆแบบนี้นะครับ มันก็จะหลุดล่อนออกไปได้นะครับ มันก็จะทำให้ ผิวผนังของเราเรียบนะครับ ด้านน้าตูบกับช่างตามครับก็กำลังขึ้นหน้าเรียบนะครับเป็นปูนทรายแรงนะครับ อันนี้เป็นผนังที่เราฉาบไปเมื่อวานนะครับ เป็นปูนสดครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ จะผิวเสมอกันไปแบบนี้เลยนะครับ จะปั่นใส่กับน้ำนะครับน้ำนี่ไม่ขาดนะครับ ถ้าขาดน้ำไม่เลี้ยงน้ำนี่มันจะร้าวได้นะครับ จะถ่ายมุมกว้างๆให้ดูครับ ถ้าเราไม่เลี้ยงน้ำมันมาน้ำ ผนังก่ออิฐนะครับมันก็จะดูดซึมน้ำเราไปนะครับ ถ้าเราไปดูด้านนู้นนะครับ น้ำก็จะซึมไปด้านนู้นเหมือนกันนะเดี๋ยวผมพามาดู จะเป็นเหมือนผมพูดไหมนี่เห็นไหมครับ นี่ เราฉาบหน้านู้นผนังก่ออิฐที่มันอยู่ใน ตัวปูนที่เราฉาบเนี่ยมันก็จะดูดมาด้านนอกเนี่ยทำให้ผิวผนังด้านนู้นมันแห้งนะครับ พอมันแห้งมันก็เกิดการแตกร้าวนะครับ สำหรับผิวปูนฉาบของเรานั่นเองนะครับ ในห้องสองห้องด้านในเราฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแผงนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับก็จะเหลือแผงนี้นะครับนี่ แผงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะโซนครึ่งหนึ่งครับฉาบครึ่งหนึ่งก่อนนะครับเสร็จครึ่งบนเราก็มาลุยต่อครึ่งล่างนะครับตัวนี้ก็รอขึ้นปูนรอบที่2อีกนะครับ ยังไม่เสร็จตัวเท่าไหร่ก็ขึ้นได้อีกนะครับ อันนี้เป็นเศษปูนกับเราก็ไปทิ้งนะครับเราไม่ได้กลับเอามาใช้อีกนะครับ ตอนนี้เราลงมาฉาบด้านล่างแล้วนะครับทีนี้ก็ให้มันเซ็ตตัวก่อนนะครับนี่ก็จะเป็น หน้าแรงนะครับหรือว่าหน้าที่เราเอาจริงๆแล้วนะครับที่เราจะทำเป็นหน้าเรียบนะครับเหลือมา ปั่นทรายนะครับ นี่ ปั่นให้ทรายละเอียดนี้มันเข้ากันนะครับ ก็งานฉาบของแต่ละช่างจะไม่เหมือนกันนะครับอาจจะไม่ใช่แบบเหมือนที่ของเราทำนะครับ โซนด้านนี้ครับมาดู ดูผิว เนียนดีอยู่นะครับ ส่วนด้านนี้ครับด้านบนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเหลือด้านล่างนะครับ เดี๋ยวรอมันเซ็ตตัวนิดนึงครับเดี๋ยวถึงมันก็จะมาฉาบอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังปั่นตัวด้านล่างแล้วนะครับนี่เป็นปั่นน้ำนะครับ ปั่นนาเรียบครับปั่นน้ำนะครับ พอลงน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราจะมาลงฟองนะครับ ก็จะมาลงฟองน้ำนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งก็กำลังลง น้ำเช่นกันครับ ถ้าเป็นภาษามวยให้น้ำครับพี่น้อง ยังเปียกๆอยู่เลยนะครับ เป็นแผงโชว์นะครับ หน้าบ้านเราเข้าประตูบ้านมานะครับ แบบนี้นะครับ เราเข้าประตูบ้านมาเราก็จะเห็นแผงนี้ก่อนนะครับ ต้องฉาบให้เรียบให้เนียนให้สวยงามครับเพราะเป็นแผงโชว์นะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านนั้นจะแต่งยังไงแบบไหนนะครับ พี่น้องครับ เราก็ต้องฉาบให้ได้สวยที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้นะครับ พอปั่นน้ำเสร็จครับก็จะถึงขั้นตอนการลงฟองนะครับ ตามที่ ช่างเข้มกำลังทำตอนนี้นะครับ นี่ก็จะลงไปทั่วแผงเลยนะ ให้มันเรียบมันสวยนะมันสวยกับฟองน้ำนี่แหละ แล้วก็พอมันแห้งนิดนึงครับก็มากวาดนะครับ กวาดตัว เม็ดทรายนะครับที่ ฝังอยู่แบบนี้นะครับ ให้มันหลุดออกนะครับพอหลุดออกแล้วมันก็จะเนียนสวยแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้ ตอนนี้ทีมงานฉาบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เนียนกิ๊บเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับนี่ก็เป็นผนังฉาบปูนวันนี้ครับหน้าใหญ่เลยนะครับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นใจให้พวกผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ